อ่ะโอเค แผนของเราเสร็จแล้ว งั้นยอดรักเริ่มเลย แผนของเราจะต้องได้ผลแน่ๆ โอเคครับ อืม จงว้าไปที่หอคอย โอ้โห หอคอยตรงนี้นี่มันโคตรสูงเลยนะเนี่ย สงสัยเราต้องรีบเดินไปแล้วว่าชั้นที่สิบสองมันอยู่ตรงไหน นั่นนะสิ เหมือนจะมียี่สิบชั้นเลยนะเนี่ย งั้นพวกเรารีบขึ้นฝั่งแล้วไปหอคอยชั้นที่สิบสองกันดีกว่า ใช่ เอ่อว่าแต่ทางเข้ามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ฉันยังหาไม่เจอเลย นั่นน่ะสิ แถมคนก็เยอะด้วย ฉันว่าเราไปมั่วๆดีกว่า โอเคตามนั้น เออว่าแต่ทำไมยอดรักไม่พาเราว้าไปเลยล่ะ ไม่รู้เหมือนกันครับ เหมือนแบบถ้าผมว้าไปหอคอยชั้นที่สิบสองผมจะว้าไปไม่ได้ครับ เหมือนกับว่าผมกำลังโดนไล่คาถาอยู่ครับ เอ้าซะอย่างนั้น งั้นเรารีบไปกันเลยดีกว่า เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย ไอ้พวกหมูปิ้งยอดรัก แล้วก็หมากรุกไม่มาที่นี่ มีแค่เราสองคนที่มาที่นี่ เอ๊ะ แล้วไอ้สามคนนั้นมันมันไปไหนเนี่ย แล้วทำไมเราสองคนถึงมาที่นี่ล่ะเนี่ย แล้วไอ้พวกที่นอนอยู่นี่มันคือใครวะเนี่ย เหมือนเป็นคนที่เข้ามาที่นี่แล้วก็โดนไอ้ snowman ตัวนั้นจัดการละมั้ง แล้วพวกเราจะทำยังไงดีล่ะ ฉันว่านะ เราต้องจัดการไอ้ snowman ตัวนั้น แล้วเราก็น่าจะไปด่านต่อไปแล้วมั้ง อันนี้ฉันไม่รู้นะ ฉันเดา
เอออยากฆ่าก็มาดิ
มันพูดอะไรวะเนี่ย เอ้า ไม่ได้ยินเหรอ เมื่อกี้มันบอกว่า ถ้าอยากฆ่าก็มาสิ
เออ
มันพูดอะไรวะเนี่ย อ่ะ
เออ
เฮ้ย แกเป็นใคร แกจับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร
เออ
ฉันถามว่าแกเป็นใคร แกจับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร เออ
เฮ้ย แกอย่าทำอะไรฉันนะ เอ็งอย่ามาใกล้ฉันเด็ดขาด ไม่งั้นฉันแทงแกแน่
เฮ้ย เราจะทำยังไงดีเนี่ย แล้วนั่นมันคือแจ็คนี่หว่า แล้วแจ็คมันเป็นอย่างนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ต้องมีคนดัดแปลงแจ็คให้เป็นอย่างนั้นแน่ๆ แล้วเราจะจัดการแจ็คยังไงดี ยอดรักนายเป็นยังไงบ้าง ไหวไหม
สภาพแบบนี้ไม่ไหวอยู่แล้ว
แล้วเราจะทำยังไงกับมันดีเนี่ย
ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือ เราไม่รอดแน่ๆ
มันต้องรอดสิ เราต้องทำยังไงดีนะ เพื่อที่เราจะต้องชนะแจ็คเนี่ย จริงด้วยสิ เราเป็นแมวนี่หว่า อย่างนี้เราก็สามารถแปลงร่างเป็นแมวได้ แต่ว่าเราจะต้องแปลงร่างเป็นแมวอะไรวะ เพื่อที่เราจะชนะเจ้าแจ็คนี่ได้
มึงอย่าทำอะไรกูนะ คือคือกูมีดาบ ถ้ามึงทำอะไรกู มึงโดนกูฟันแน่ เออ เอ่อ ขอละอย่าฆ่ากูเลย กูยังต้องเรียนอีกเยอะนะ
อ่า แปลงร่างเป็นอะไรดีวะ อ่า คิดออกแล้ว เป็นแมวเป้าดีกว่า อ่า
เฮ้ย ไม่นะ หมูปิ้ง เอ็งจะรีบไปไหน อย่าทำอะไรผมนะครับ นะครับ ผมขอร้อง เฮ้ย ไม่ได้ดิ ถ้าเราขอร้องอ้อนวอนมันแบบนี้ ยังไงเราก็ต้องโดนมันจัดการอยู่ดี ยังไงเราก็ต้องสู้ สุดท้ายเราก็ต้องสู้อยู่ดี ฮยา เออ แกไม่รอดแน่นอน เออ โอ้ยมันเสกมาอีกแล้ว แล้วเราจะทำยังไงดีวะเนี่ย เพื่อที่จะชนะไอ้เจ้า snowman ตัวนั้น
ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ว่าเพื่อนของฉันอาขาวเรียบร้อยไปแล้ว
อ้าว ไอคนนั้นชื่ออาขาวเหรอ แล้วเองชื่ออะไรอะ
ชื่ออดัม
แล้วชื่อจริงอะ
อดัมปากเป็ด
โอ้โห พ่อแม่มึงนี่ตั้งชื่อได้สุดยอดจริงๆ ว่าแต่ลาย ทำไมเองไม่เอาเรือมาหยิบวะ มึงจะให้เรืออยู่บนหัวทำไม ไม่รู้อะแต่รู้สึกว่าฉันหยิบได้อีกสองอันนะ จริงดิ แล้วทำไมเองไม่เอาเรือบนหัวนายโยนใส่ snowman ไปเลยอะแขนกูไม่ถึง แล้วมึงจะเอาเรือไปอยู่บนหัวมึงทำไม ก็กูบอกว่า ก็หยิบได้อีกสองอันไงกูก็จะได้สามอันเลย แล้วมึงโจมตีได ไหม ขอตอบเลยนะว่า ไม่ แล้วเราจะโจมตีมันยังไงวะเนี่ย แล้วอดัมเองพอโจมตีมันได้อยู่ไหม
ก็ได้อยู่นะ
เอ้า แล้วทำไมเองไม่โจมตีตั้งแต่แรกวะ
ก็ไม่เห็นถามเลยนี่ ว่าจะโจมตีไหม อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวโจมตีให้
เออ เออ
ท่านครับ ดูเหมือนว่า ไอคนที่บุกขึ้นมาจะสามารถกำจัดสัตว์ประหลาดของเราไปได้หนึ่งตัวนะครับ เราควรทำยังไงดีครับท่าน
งั้นเราคงต้องให้ เทวดาเสื้อเทาช่วยแล้วแหละ งั้นพวกเราไปเรียกเทวดาเสื้อเทามา